อ้าว เอ๊ะ ทำไมมันดึงแรงแปลกๆวะ ดูครับ ดึง รู้สึกว่ามันน้ำหนักเยอะนะเนี่ยตัวนี้ ขึ้นมาโชว์ตัวหน่อย ทำไมมันเยอะอย่างนี้ โอ้โห ลำที่หนึ่งก็ติดเหมือนกันครับ โอ้ my god เก้าจุดสี่ กิโล ครับ ก็กราบสวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนย้ายหมายครับ มาที่ บ่อ Triple River นะครับ เป็นบ่อเลเวล ยี่สิบ ครับผม นี่นะครับ หน้าตาของบ่อก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อยู่อีกขั้วโลกหนึ่งนะครับ ก็มาเตรียมเหยื่อไปเลยนะครับ เหยื่อเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นปลาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาห้าตัวนะครับ แล้วก็จะมีจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็ผีเสื้อนะครับ ปลาเหยื่อของเราก็มีสี่ชิ้นนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นเหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อปลอมก็จะนำไปแค่สองชิ้นนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ นาโนครับผม นี่นะครับ แล้วก็อะไรนี่ นาวโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองตัวนี้ครับ ไปลุยกันเลย ครับเพื่อนเพื่อนก่อนอื่นใดเราก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องซื้อทุกครั้งที่เราเข้าไปนะครับ นี่ครับ ซื้อไปเลย ซื้อวันเดียวนะครับ วันเดียวผมก็อยู่ให้นานๆที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้มันคุ้มครับ ไป เราไปหาหมายให้ทุกคนดีกว่าครับ ไปลุยกันเลยนะครับ เข้าไปเลยดีกว่า กดเข้าไปเลย ไม่ว่าจะไปฝั่งนี้วะนะครับ ต้องไปคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ อืม ฝั่งนี้ ย้ายดีกว่าครับ ย้าย ย้ายไปฝั่งเดิมครับ ฝั่งแรกๆครับ เดี๋ยวต้องลองเอาฝั่งแรกก่อนนะครับ อย่าเพิ่งย้ายไปไหนนะครับ แล้วเราก็จะไปที่ตรงที่เรือเลยนะครับ สะพานเรือครับ มาหมายแรกกันก่อนนะครับ เราจะลงตรงนี้เลยครับ ตรงที่เราเกิดที่แรกๆเลยนะครับ เป็นน้ำที่ไม่ลึกนะครับ แม่น้ำนี้น้ำตื้นมากเลยครับ เร่งเอาช่วงปลากินเลยดีกว่าครับ ย้ายหมายกันสักหน่อย นะครับ เราจะหันหน้า ไปกับสายน้ำเลยนะครับ กับลำธารนี่เลย ครับจะได้เหวี่ยงออกไปไกลๆหน่อยครับ เพราะว่าเหวี่ยงหน้าตรงแล้วมัน มันข้ามไปฝั่งโน้นครับ เราต้อง เอามาตั้งแบบนี้ครับ เพื่อที่จะตีไป ให้มันไปหน้าเดียวกันกับแม่น้ำเลยครับจะได้ปล่อย เส้นเอ็นยาวๆ มาแล้วก็ตีทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับ สองลำนะครับเพราะว่าผมขาตั้งผมมีสองตัวนะครับยังไม่ได้ซื้อใหม่ครับ หลังจากรอบนี้ก็คงจะซื้อใหม่แล้วนะครับ เนี่ยครับ เพียงไป ปรับแค่ สิบ ซีเอ็ม เองนะครับนี่ เหยื่อกับปอมของผมครับน้ำตื้นมากครับ ปรับลึกไม่ได้ครับ มา ในส่วนเหยื่อปลอมเราก็จะตีเล่นเลยนะครับ ตีแล้วเหวี่ยงกลับโดยไม่มีท่าอะไรเลยครับ แล้วก็เหวี่ยงแบบเบอร์หนึ่งแบบสโลว์กลับมาเลยนะครับหมุนกลับหมุนกลับมาเลยครับ อ้าวติดแล้วครับตัวแรกนะครับ มาชมกันก่อนนะครับ ตัวแรกจะเท่าไหร่ดีนะครับ มา ยกขึ้นมาแล้วครับ สู้นะครับมันสู้นะครับ ถือว่ามีน้ำหนักเอาการอยู่ครับ เอามา จะขึ้นมาไหม อือขึ้นมาหน่อยขึ้นมาน้อย นี่ครับเหยื่อตัวนี้ก็ใช้เหยื่อ ปลาห้าตัวนะครับ แฟบ ขึ้นมาแล้วครับโอ้โห ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ มาตัวที่สองครับ ตัวนี้ติดตัวนั้นลำนั้นก็ติดตามเลยนะครับนี่ยกแทบไม่ทันเลยครับโอ้โห เข้าแบบต่อๆเนื่องเลยนะครับ ดูครับ แต่ปลาบ่อนี้ก็ ดีนะครับ ถือว่าได้ตังค์เยอะอยู่ครับ ดีกว่าบ่อหิมะอยู่นะครับ เราน่าจะมาลุยบ่อนี้กันนะครับ ก็ย้ายไม้กันดีกว่านะครับ มาตรงที่ สะพานเรืออยู่นะครับ มาเอาเอาเอากดผิดครับ ใจเย็นใจเย็น ยังไม่วางขาตั้งเลยนะครับ เดี๋ยววางขาตั้งก่อนนะครับ มา แล้วก็วางขาตั้งแล้วก็ตีอยู่มุมนี้นะครับ ครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะ แต่เราปรับ ปรับนี่ขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันลึกอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ปล่อยไป แล้วปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ปรับครับ ปรับทุ่นของเอ็นนะครับ แล้วก็ปล่อย ปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอา เบ็ดเหยื่อปลอมมาตีเล่นรอนะครับ รอปลาเข้านะครับ มา มาตีเล่นรอเลยครับ ก็ใช้สลับกันเลยนะครับ เหยื่อปลอมสองอันครับที่เรามานะครับ ก็เข้าอยู่นะครับนี่กำลังเข้าเลยนะครับ เอาขึ้นมาให้ดูหน่อยนะครับ ดูครับสู้อยู่นะครับ ถือว่าดึงแรงเหมือนกันนะครับ ดึงดีนะครับ การดึงการสู้ น้ำหนักปลาก็สูสีกันครับกับบ่อหิมะนะครับ ดูครับโอ้โหตังได้เยอะมากครับ ตังได้เยอะอยู่นะ นี่ครับ มาดู เอาเฮ้ยทำไมดึงแรงแปลกๆครับ หืมอะไรวะเนี่ย ดึงแรงมากเลยนะครับ ไหนลองขึ้นมาโชว์ตัวหน่อยนะครับ โอ้โหรู้สึกว่ามันดึงแรงมากเลยครับตัวนี้ เอาลำนู้นก็ติดนะครับ ลุกขึ้นมาหน่อย โอ้ my god เก้าจุดสี่ ครับโอ้โห ดูลำนู้นก็ติดเหมือนกันนะ เดี๋ยวขึ้นมากัน ยังทันอยู่นะครับ อืม ตัวนี้ก็ไม่เยอะครับ คล้ายๆเหมือนปลาดุกนะครับนี่เห็นเห็นเห็นมีหนวดครับอือ นี่ก็สองกิโลนะครับดูนะครับ โอ้ยสถิติขึ้นเลยครับ เก้าจุดสี่ ครับของเราครับ นี่นะครับ ดูครับ มาแบบรัวๆเลยครับ ก็ขึ้นมาตัวสุดท้ายนะครับ ขึ้นมาโชว์ตัวให้เพื่อนๆดู ตัวนี้ก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ มา อืม อืม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปลาดุกกันทั้งนั้นเลยนะครับเต็มแล้วครับ เราก็เก็บเบ็ดนะครับ เก็บกันเบ็ดครับเพื่อที่จะข้ามไปวันถัดไปนะครับ ถ้าไม่เก็บก็กดข้ามไม่ได้นะครับเราต้องเก็บก่อนนะครับแล้วค่อยกดข้ามนะครับ เก็บกันเลยเก็บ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  รีบเก็บครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ หากเพื่อนๆนะครับ หรือใครที่เคยเข้ามาแล้วมี ตรงไหนที่แนะนำก็แนะนำกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดนะครับชอบก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ กับบ่อที่เราลุยกันอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ครับ บ่อ Triple River นะครับ นี่ครับไม้ตรงเรือนะครับ มาเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับเราเก็บหมดแล้วเราก็กดข้ามได้เลยครับ Next morning ครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ